Don't wanna be a broken record. Don't wanna.
ช่วง108เมนูวันนี้นะคะ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศวันแม่ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะวุ้นจะพาคุณผู้ชมมาร้านอาหารที่อาจจะเป็นไอเดียให้พาคุณแม่มาทานในมื้อพิเศษแบบนี้ได้นะคะ และร้านนี้นะคะก็คุ้นหูกันดีอยู่แล้วนะคะ ร้านอาหารเบญจรงค์โรงแรมดุสิตธานีนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเขาได้มีเซตเมนูพิเศษสำหรับคุณแม่มาให้ในช่วงนี้ด้วยนะคะ จะมีอะไรบ้างหน้าตาอาหารจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามเข้าไปในร้านกันเลยค่ะ
My mind.
ช่วง108เมนู สนับสนุนโดย น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ หอมทุกหยดได้รสงาแท้ โลซ่าพร้อม กับข้าวพร้อมอร่อย ง่ายมาก จากการเปลี่ยนแปลงแนวคิดหลักและรูปลักษณ์เมนูสู่อาหารไทยแนวใหม่ของเบญจรงค์ห้องอาหารไทยที่ได้เชฟมอร์เทนนิวสันเชฟผู้ชำนาญด้านการรังสรรค์เทคนิคที่ทันสมัย มาเป็นหัวเรือใหญ่ในการ create ปรับโฉมเมนูอาหารไทย ให้มีเอกลักษณ์โดดเด่น ด้วยการนำเสนอที่แปลกไม่เหมือนใคร มาประยุกต์ให้มีกลิ่นอายเป็นอาหารไทยแนวใหม่ร่วมสมัยมากขึ้นอย่างลงตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกก่อนเลยตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านอาหารเบญจรงค์แล้วนะคะ ได้ข่าวว่ามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จริงๆเราไม่ได้ปรับเปลี่ยนในเรื่องรสชาติอาหาร
ค่ะ
รสชาติอาหารแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆเนี่ยเป็นไทยแท้หมด
อืมค่ะ
นะคะเพียงแต่เราปรับเปลี่ยนให้ทันสมัยขึ้นในวิธีการเสิร์ฟ
ค่ะ เมนูแรกที่จะแนะนำเรา
เมนูแรกก็คือจะเป็นทริโอนะคะ
อันนี้เราใช้มือได้ไหมอ่ะ
ได้เลยค่ะ
มันคืออะไรเอ่ย
อันนี้ก็คือเหมือน snack ค่ะ ลองทานเป็นไงคะ
อืม
ค่ะคือเผือกนะคะแต่รสชาติจะเป็น
หวานหวานเค็มๆ เหมือนสมุนไพร
ต้มยำ
ใช่ เผ็ดๆด้วย
<laughs> ค่ะ
อร่อยดีนะคะ อันนี้ก็ทานเล่นๆก่อนจะทานอาหาร
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองชิมหมดเลย
อันที่สองนี่จะเป็นไหลบัว
อันนี้มีอันนี้อะไรเอ่ย
แล้วก็ ลองสิคะ เป็นน้ำพริกหนุ่ม
อุ้ยน้ำพริกหนุ่ม
ค่ะ
ถ้าทานไปทั้งคำก็อาจจะเผ็ดได้นะคะ ค่อยๆทานแล้วกัน
<laughs> แต่รสจะนุ่มนวลค่ะ
อืม
ค่ะ
ไหลบัวสดกรอบมากเลยอ่ะ
ค่ะ ไหลบัวอันนี้เนี่ยจะต้องใช้น้ำเย็นค่ะ วิธีการมันจะเป็นพิเศษนิดหนึ่งค่ะ
อืม
มันก็จะออกมาได้รสชาติกรอบอร่อยมากค่ะ
ก็เลยกรอบ สุดท้ายค่ะ
สุดท้ายนั่นจะเป็นไก่ ซึ่ง
จริงอันนี้ใช้มือได้เลยนะคะตั้งใจให้ใช้มืออยู่แล้ว
ได้เลยค่ะ อันนี้เป็นไส้อั่วไก่
ไส้อั่ว
ค่ะ
รสชาติเหมือนไส้อั่วเลย
ค่ะ
แต่ว่าใช้ไก่ทำ
ใช้ไก่ทำค่ะ
อืม
อันนี้เนี่ยเราทำเองทั้งหมดอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วก็เป็นประดิษฐกรรมที่เชฟต้องใช้ความละเอียดอ่อนของแกเอง
ค่ะ ในการคิดออกมาว่าหน้าตาแบบนี้ต้องน่าทานและรสชาติอร่อยด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ เมนูต่อไปเนี่ยจะเสิร์ฟพร้อมกันนะคะ เป็น2อย่าง เดี๋ยวขออนุญาตให้นิดนึง
โอเค อันนี้
ค่ะ อันนี้จะเป็นเต้าหู้ ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นแกงจืด
อืม
เราจะเติมน้ำนะที่โต๊ะเลย เพื่อให้ได้รสชาตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม อู้หน้าตาแบบ
ก็จะขออนุญาตเติมน้ำให้
หน้าตาดูดีมาก มีอะไรบ้างคะอยู่ในนี้
ในนั้นจะมีเป็ดย่างนะคะ
เป็ดย่างอยู่ข้างบนนี้
แล้วก็เนื้อปูค่ะ
โอเค แล้วก็เนื้อปูนะคะ สุดยอดมาก
ใช่ค่ะ
เนื้อปูก็อร่อยแกงจืดนี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ค่ะ
รสชาติไม่ได้จืดอย่างที่คิดเลย
ใช่ค่ะ
อีกเมนูหนึ่งบ้างค่ะ
อีกอันนึงก็คือเต้าหู้นะคะลองดูสิคะข้างล่างจะเป็นอะไรเอ่ยมันคือน้ำมะขาม
ข้างล่างคืออะไรอ๋อน้ำมะขามสิ่งนี้คือยังไม่บอกคุณว่าคืออะไร
ค่ะ ไม่บอกก็ให้วุ้นทาย
Even when the marks climb up.
อร่อยไหมฮะ
ผลไม้
สับปะรดค่ะ
สับปะรดแต่ลงตัวมากเลยพอทานไปด้วยกัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะ
อันนี้คือกุ้งลายเสือนะคะเป็นกุ้งลายเสือสเต๊ะความแตกต่างของทุกอย่างก็คือถ้าคุณกินอันนี้อันนี้คือซอสของมัน
ค่ะ อันนี้ด้วยป่ะคะ
อันนี้คืออาจาดค่ะ
This is my home.
รสชาติดีเหมือนเดิมแน่นอนแต่ว่าหน้าตาอาหารเปลี่ยนไปอาจารย์ก็จะกลายเป็นแบบปั่นแล้วก็ทำเป็นแบบคล้ายๆแบบแยมอย่างนี้แต่ทานด้วยกันได้รสชาติดีจริงๆค่ะอาหารคาวผ่านไปแล้วแน่นอนว่าต้องมีของหวานให้คุณแม่ด้วยใช่ไหมคะ
ปั่น ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เป็นจานเด็ดของที่นี่ก็คือเป็นเค้กกะละแม
ฮะ
ค่ะแล้วก็มีไอติมมาเสิร์ฟด้วย
ไม่เคยได้ยินมาก่อน
Living up while we're going down. Everything that we don't know now.
หอมคาราเมลมากทานไปเหมือนเป็นเค้กจริงๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้รู้สึกว่าแบบโอ้โหเป็นกะละแมที่แบบเหนียวๆอะไรขนาดนั้นเลย
ใช่
ยังมีมากระหองด้วย
มาการองนี่ก็คือให้เป็นตอนจบนะคะส่วนอันนี้เนี่ยเป็นกลีบบัวกับมะลิ
กลีบบัวกับมะลิรวมกัน
ค่ะซึ่งทำให้สำหรับวันแม่ก็อยากจะให้ลองกลีบบัวกับมะลิได้ค่ะ
โอ้ยคุณผู้ชม ขออนุญาตใช้มือนะคะ
So when the lights go out and the sun burns down, we're gonna climb this night.
มีความหอมของมะลิจริงๆด้วย
ชาค่ะและชาก็จะเป็นชากลีบบัวเช่นกัน
อ๋อต้องทานด้วยกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
Lights out to sing. Oh, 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 we're singing.
โอ้โหนุ่มนวลลงตัวมากๆเลยนะคะเหมาะกับเป็นมื้ออาหารที่ทำให้คุณแม่ประทับใจมากทั้งเซตอย่างนี้นะคะราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ทั้งเซตนี้ไม่เกิน 1,600 บาทนะคะ
โอ้ยราคาดีมาก
ค่ะแล้วก็พิเศษสำหรับคุณแม่นะคะก็จะได้ต้นไม้นี้ไปก็คือต้นมะลิ
ต้นมะลิ
นะคะเราอยากจะให้ไปปลูกต่อเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ให้เป็นดอกเรายกให้เป็นต้นเลย
ค่ะ วันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่สุมากๆเลยนะคะกับร้านอาหารเบญจรงค์ที่ให้เรามาเห็นเมนูใหม่ๆนะคะอร่อยๆแบบนี้นะคะและแน่นอนค่ะทางรายการนะคะก็มีกิฟต์เซตจากโรซ่าคุณค่าจากธรรมชาติมามอบให้รวมถึงผลิตภัณฑ์น้ำมันงาจีนตามมังกรคู่หอมทุกหยดได้รสงาแท้มาฝากด้วยค่ะวันนี้ขอบคุณพี่สุมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
So when the lights go
และนี่ก็คือเรื่องราวความรักความอบอุ่นนะคะที่วุ้นนำมาเสนอในช่วงวันแม่แบบนี้นะคะเพราะแม่คือผู้ให้ค่ะและมอบสิ่งดีให้กับเราในทุกๆช่วงเวลาเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะในโอกาสวันแม่ 12 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะคุณผู้ชมก็ควรจะมอบความรักกลับไปให้กับท่านนะคะแน่นอนค่ะว่าไม่ต้องเป็นวันนี้วันเดียวก็ได้ทุกๆวันก็ควรจะเป็นวันของแม่นะคะดูแลท่านและบอกรักท่านนะคะหรือมื้อเที่ยงแบบนี้ค่ะพาท่านไปทานอาหารอร่อยๆเหมือนที่คุณแนะนำก็ได้นะคะก็จะทำให้คุณแม่มีความสุขมากขึ้นค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วกับ 108 Living 108 Style ที่เป็นคุณนะคะกลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลาเดิมแบบนี้ค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ